สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่อยได้รับเอ่อคำท้าทายจากพี่Pat ส้มตำเอ่อสามสิบเบ็ดค่อยสิมาเฮ็ดพี่Pat นี่นะ นกรับคำท้าทายเลยนะ ส้มตำสามสิบเม็ด เดี๋ยวค่อยสิกินให้เบิงเด้อ เดี๋ยวค่อยสิกินให้เบิงยายอ่อนบอกว่าค่อยต้องตายแน่ แล้วค่อยก็คิดว่าค่อยก็ต้องตายแน่ นี่ จัดไปสามสิบเอ็ดค่อยนับเลยเด้อหาเบิงโอเคค่อยนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ Oh my god, I am gonna die today. ค่อยบอกลูกแล้วลูกเราบอกว่า Why do you do that? It's so painful. แล้วว่าเจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดให้หยังมันทรมานค่อยว่าค่อยต้องเฮ็ดเพราะมันเป็นการท้าทายนัก YouTube ท้าทายก็เลย จัดให้นะคะ เห็นบ่มืดหน่อยเนาะโอ้ <coughs> เข้าหัวดิน้องกินมันออก <coughs> ค่อยบ่ใส่กระเทียมดอกเด้ออันนี้คือน้ำส้มตำพี่Pat Oh my god มีปูหอม <laughs> พี่Pat ใส่ไปบวงหนึ่งก่อนเนาะ เขาใส่ยังกันเนี่ยวะอ่ะน้ำตาลนี่ต้องใส่เยอะๆเพราะค่อยมักหวานอ่ะน้ำตาลใส่เข้าไปตำมัวๆนะคะผู้ใดบ่ต้องมาคอมเมนต์นกเด้อค่อยเฮ็ดมัวๆอันนี้แป้งนัวใส่เข้าไปอื้อน้ำปลา Oh my god, I'm gonna die. อ่าน้ำมะขาม สองบวง บ่ต้องมาตามสูตรค่อยเด้อพี่น้อง Oh my god เจ็บหมดดังเลยเนี่ย อือหือฮ้อนแล้ว โอเค ค่อยกินกับซูชิเดี๋ยวค่อยไปสั่งซาชิมิมา เอามาเคี่ยวเห็ดใส่เข้าไป เดี๋ยวค่อยขออนุญาตไปหั่นมะเขือเห็ดก่อนเด้อ หั่นมะเขือเห็ดไว้แล้วแล้วก็เบิ่งมะนาวลูกเบ้อเร่อเลย อ่ะ ค่อยเทใส่ไปเลยเด้อ เพราะว่าค่อยมักตำมัวๆไปแบบนี้แหละ อืม เซาปอกเบิ่งบ่เนี่ย โอ้ กินไม่อีกมันฝุ่นขึ้นมาเลยน้อง มันแบบเผ็ดหน้าฮ้อนหน้าค่อยฮ้อนเลยเนี่ยขนาดยังบ่ได้กิน Oh God. Shoot. Oh my goodness. Oh my god. ต้องให้มันมีน้ำ โอ้ มีน้ำอยู่ Oh my god. This this is so crazy. จะรอดหรือไม่รอด ชิมชิมน้ำมันก่อน Mm, not bad. Woo! Ah, oh my god. Yeah, it's gonna be crazy. บีบมะนาวใส่อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้นสมองเขาแล้วนี่ อันนะใส่น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยหนึ่ง อืม ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ให้มันออกหวานหน่อยหนึ่ง โอเค เส้นน้ำหงใส่ อืม อ่ะค่อยกินกับซูชินี้เด้อ ตามเข้าไปนะจ๊ะ โอ้โห น้ำลายไหลป่ะพี่น้อง พี่แพท พี่แพทเห็นนก พี่แพทเด้อค่อยต่ำรับคำท้าทายพี่แพทนะ อ่ะ เท เดี๋ยวค่อย นี่ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่แพท นี่คือหน้าตาส้มตำนกน้อยนะคะ สามสิบเบ็ดไม่หิก ค่อยกินกับซูชินี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ สบายดีพี่น้อง โอเค จัดมุมกล้อง เฮ็ดซ้ำซามีน้ำ มีนาฬิกา Oh God โอเค anyways ค่อยบ่มีอันโทรศัพท์ ก็เลยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่สี่โมงสิบเจ็ด ห้านาที เดี๋ยวอีเริ่ม ตอนมันถึงสิบแปดเดี๋ยวก็เริ่มเนาะ อีกประมาณ อีกประมาณ เอ่อ ห้าวิ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มกินกันห้านาที โอเค เริ่มเลยเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง พี่แพท พี่แพท Kevin and Mom ยู เอส เอ Channel นะคะ เราหาหายมา เพราะว่า อันเราเฮ็ด เราเฮ็ด เอ่อ ตำซา รับคำหาหายตำซาไม่หิก สามสิบเอ็ด แต่พี่แพทเราเฮ็ดสี่สิบเอ็ดมั้ง แต่ พี่แพท <laughs> น้องเอาแค่สามสิบนะ เพราะว่านกไม่ค่อยกินเผ็ด <laughs> กินเผ็ดอยู่แต่ไม่เยอะเท่าพี่หรอก แต่นี่แหละหน้าตาส้มตำนก อ่า วันนี้ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะ เพราะบางคนเขาขอให้พูดภาษาไทยก็เลย จะจัดให้นะคะ อ่า อันนี้ส้มตำสามสิบเม็ดของนกนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้จะกินกับซูชิ กินทูน่า แซลมอน แล้วก็ yellowtail นะคะ โอเค อ่า ห้านาที สามสิบเม็ด ส้มตำ นกใช้น้ำ น้ำส้มตำพี่แพทด้วยนะ ชิมละ อร่อย แซ่บเลยล่ะ อันนี้ไว้แต่ง อันนี้ยังบ่กินดอก โอเค จะตายจะรอดหรือไม่รอด ตอนเข้านี่มันก็อร่อยนะ แต่ตอนออกไม่รู้มันจะเป็นยังไง <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ หุย ไปแล้วอะ หนึ่งนาที โอ้ย คิดง้อสิกินเด้ อ่ะ กินไป โอ้โหโห เสื้อสบายดี ทุกคนเห็นไหมสบายดี เผ็ดมากๆ โอ้โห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  เผ็ดแล้วก็อร่อยค่ะ อืม กลิ่นพริกมันจะออกเนาะ มันอร่อย รสชาติอร่อย แต่ว่ากลิ่นพริกมันจะแรง รสชาติโอเค แต่เผ็ดมากค่ะ ขอบอกเลยว่าเผ็ด ตอนนี้ความเผ็ดมันเริ่มจะขึ้นสมองแล้วค่ะ แล้วก็ ตาเริ่มจะลายแล้วค่ะ มึนๆค่ะ ปากก็จะร้อนๆ นี่ยังไม่ครึ่งเลย อ๋อเป็นปลาแซลมอนเลยเนาะ ความเผ็ดมันกำลังจะมาแล้วค่ะ มันมาอยู่ที่ปาก โอ้ โอเค Do we just keep eating? กี่นาทีแล้วคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้ว เฮ้ย สิบแปด ยี่สิบสาม ห้านาทีแล้ว ไม่ผ่าน พี่แพท นกกินไม่ได้ภายในห้านาที กินไม่หมด แต่ว่านกต้องกินให้หมดนะ แต่ว่าภายในห้านาทีนกไม่ผ่าน สู้พี่แพทไม่ได้ แต่ว่านกจะกินให้หมดนะ แต่เขาเขาบอกไว้ก่อนว่า challenge not successful, fail, but I will finish this. So hot. เผ็ดมากเลย เผ็ดจนตาลาย แล้วปากมันร้อนมาก กินพริก กินพริกมันก็ฉุน <coughs> แต่รสชาติอร่อยค่ะ ปลาอร่อย อืม กินเส้นหมดแล้ว เหลือแค่ปลา ขอน้ำหน่อย เผ็ด ไอซ์ตีค่ะ เผ็ดมากเลย แต่เราต้องกินให้หมด เส้นกินจะหมดแล้ว มะเขือเทศ ไม่รู้จะหมดบ้าง มีก้างอีปูด้วย มีข้างหลังอีปูด้วย นี่จะสิบนาทีแล้วค่ะ อ่ะ กินปลาให้หมด นกคงไม่กินพริกนะคะ แค่นี้นกก็ไม่ไหวแล้ว ปากนี่ ปากมันมึนเผ็ดร้อน ว้าว ตอนเข้ามันอร่อยหรอก แต่ตอนออกนี่สิ มันคงจะทรมานกว่านี้ Oh my goodness พี่น้องเอ้ย มันแซ่บแต่ว่ามันทรมานเนาะ อ่ะ ปากคนนี้มันมึนเบิดแล้วเนี่ย อืม กินปลาเมื่อหรอก เฮ้ยไล่จากภาษาไทยมาเป็นภาษาลาวแล้วเนี่ย โอ้ยกินบ่ออกเลย โอเคเนาะพี่น้องก็กินเส้นเบิดก็กินปลาเบิด อ่ะ มันเมื่อกี้ให้ <coughs> ว่าไล่ก็ไม่ได้เป็นสำนัก มึนอยู่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งกัน ตอนนี้ ตอนนี้ว่ายังไล่มาได้ดอก กินได้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เหลือแต่เส้นมาแค่เห็ดแล้วก็ ของแต่ง อืมกินมาแต่ง ไม่ลำปัก โอเคเพื่อนๆไปละ พี่ๆน้องๆ ขอบคุณที่ติดตามเบิ้งนกน้อยเด้อ แล้ว อ่า โอ้ขอโทษ บ๊ายบาย พี่น้องไอซ์ทีเอาบ่อยู่เลยความเผ็ด โอ้ น้ำแดงช่วยชีวิตเราหน่อย น้ำแดง ช่วยเอาความเผ็ดออกไปหน่อย ขอความหวานของน้ำแดง พี่แพทขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับความสนุกวันนี้ ไม่รู้เลยว่าพริก สามสิบ เม็ดจะอร่อยขนาดนี้ แล้วก็ทรมานขนาดนี้ โอเค แต่โชคดีมีน้ำหวาน โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย until next time.